สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะยายการคนบ้านๆจากทุ่งนาฟาร์มเกษตรพอเพียง ตามรอยพ่อแม่ วันนี้ยายการจะมาพูดถึงเรื่องโคกหนองนาค่ะเพื่อนๆ โคกหนองนา โคกหนองนาคืออะไรโคกหนองนาของคนทุนน้อยแล้วกันนะคะ โคกหนองนาของคนทุนน้อยที่ไม่มีเงินที่จะขุดสระ และไม่มีเงินที่จะ เอาผลผลิตลงนะคะของยายการก็จะเป็นแบบนั้น ยายการเป็น ยายการทำโคกหนองนาโดยที่ไม่มีทุนเลย เริ่มจากติดลบนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากติดลบแต่ว่ายายการมีความโชคดีในการขุดสระฟรีจากทางราชการค่ะยายการจะมาให้ดูสระนะคะ สระตัวนี้ก็คือ สระของกรมการเกษตรที่มาขุดให้ยายการฟรีค่ะเพื่อนๆในพื้นที่1 ไร่ ยายการทำตรงนี้มาแล้วประมาณ2 ปีกว่านะคะเพื่อนๆแต่ว่ายายการยังไม่ประสบผลสำเร็จ การที่ไม่ประสบผลสำเร็จก็คือจิตใจของเราเอง เพราะว่าเหนื่อยมากค่ะกับการทำโคกหนองนาโดยที่เราไม่มีทุนไม่มีความพร้อม ในการทำนะคะและอีกอย่างหนึ่งยายการก็เป็นผู้หญิง ฉะนั้นแล้ว ยายการก็ยอมรับนะคะว่ามีการเหนื่อยการท้อแล้วก็การวางมือไปบ้างในบางครั้ง การทำโคกหนองนา หลักๆเลยของความสำเร็จคือจิตใจของตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ ความอดทน ต่อจิตใจความไม่ย่อท้อ ทำไปเรื่อยๆแล้วสักวันหนึ่งก็จะเห็นผลนี่คือ สิ่งที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในคำว่าโคกหนองนาค่ะนี่คือ โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สระเก็บน้ำปริมาณดินขุดนะคะของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ค่ะยายการได้ขุดสระนี้ฟรียายการได้ขุดสระนี้ฟรีค่ะหลังจากที่ยายการขุดสระแล้ว ยายการก็แบ่งโซนให้ ต้นกล้วยเช่าและก็ต้นฝรั่งเช่านะคะ ต้นกล้วยกับต้นฝรั่ง ก็เริ่มเช่า เริ่มออกค่าเช่าให้ ยายการได้เก็บผลผลิตค่ะ นี่นะคะ นี่คือผลผลิต ของค่าเช่าที่ ซึ่งปีนี้ผลผลิตของเขาก็ออกได้เต็มที่ ส่วนในบ่อยายการแบ่งให้น้องปลาเป็นที่เช่านะคะ เป็นคนเช่า ซึ่งน้องปลาตรงนี้ยายการยังไม่ได้จับเลยสักครั้งนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะจับกินบ้างเป็นบางครั้งทำเป็นอาหารบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ซึ่งยายการก็ มีน้องปลาช่อน น้องปลาตะเพียน แล้วก็น้องปลานิลที่เป็นผู้เช่า ซึ่งยายการคิดว่าจะปล่อยน้องลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าให้น้องเช่าไปเรื่อยๆค่ะยังไม่จับน้องออกนะคะ ก็จะปล่อยน้องไปเรื่อยๆ ให้น้องเช่าไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นรายปีไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าหนึ่งยายการยังวางแผนได้ไม่เต็มที่ ทำได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เราต้องค่อยเป็นค่อยไปกับการที่เราเองก็ไม่ได้มีทุนเยอะ ที่จะทำ โคกหนองนาให้ประสบผลสำเร็จภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ยายการใช้กำลังกายของตัวเองเข้าสู้ เพื่อที่จะทำเป็นโคกหนองนาค่ะเพื่อนๆ ก็คือ อย่างตรงนู้นใช่ไหมคะยายการก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว ยายการก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งฝรั่งกิมจูฝั่งนู้นนะคะ ก็ยังมีส่วนตรงนี้ที่ยายการยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้เร่งห่อฝรั่ง ซึ่งยายการจะทำเองทั้งหมดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ยายการไม่มีทุนที่จะไปจ้างคนงานหรือว่าทำสวนหรือคนมาตัดหญ้าให้คนมาฉีดยาให้ ในสวนของยายการในโคกหนองนา ยายการจะใช้เป็นแบบ ทำเองทั้งหมดและไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เพื่อนๆ น้อยที่ยายการจะฉีดยานะคะ ยายการจะไม่ฉีดยาเลย เพราะว่า ยายการจะใช้แรงการตัดหญ้าเอา ตอนนี้ยายการก็เริ่มวางแผนเริ่มเข้าที่เริ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทยอยทำตรงนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ยายการคิดว่า คืบหน้าไปแล้ว ก็เยอะเหมือนกันยายการให้แค่ 30% นะคะ หลังจากที่ มีผลผลิต จาก ยายการก็จะได้รายได้จากสวนฝรั่งกิมจู แล้วก็เอามาเป็นแบบต้นทุนค่ะ เอามาเป็นต้นทุนที่จะมาลงผลผลิตรอบต่อไป นั่นก็คือ ยายการคิดว่า จะพยายามปลูกให้เต็มที่ตรงนี้นะคะ จะพยายามปลูกแต่ว่ายายการยังไม่กำหนดว่าจะลงพืชชนิดไหนนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชระยะสั้นก่อนนะคะ เพื่อว่า ยายการต้องการทุนที่จะมาลง สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ คือยายการก็คนบ้านๆไม่ค่อย ยอมรับนะคะว่าไม่ค่อยมีเงิน ทุกอย่างที่ได้ทำโคกหนองนานี่คือการลงทุนที่น้อยนิดนะคะ ลงทุนที่น้อยนิด แล้วก็พยายามใช้แรงกายของตัวเองเข้าสู้ก่อน เพื่อขยับขยายให้ได้ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ อันนี้น้องปลาก็เยอะค่ะ ก็ถือว่าเยอะพอได้นะคะเพื่อนๆ การที่จะทำโคกหนองนาให้ประสบผลสำเร็จก็คือจิตใจของเรานะคะเพื่อนๆ จิตใจที่ยายการยอมรับว่าแดดก็ร้อน ปัญหาก็เยอะ ปัญหาเยอะมาก ไหนจะต้องแก้จากจุดนั้นเข้าจุดนี้ ก็มีความท้อ ความเหนื่อย ความล้า ความไม่อยากทำ มากมายกายกอง แต่สุดท้ายก็ เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ มาทำให้ประสบผลสำเร็จ แกการก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ ให้ยายการคนบ้านๆจากทุ่งนาฟาร์ม ยายการถ้ามีอะไรดีๆ ยายการก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่ง และก็จะพยายามอัปเดตทุ่งนาฟาร์ม จาก คนที่ไม่มีทุน ทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ